สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับนะวันนี้ผมเอาเคล็ดลับการปูกระเบื้องห้องน้ำนะครับนะแบบไม่ให้น้ำขังเลยนะครับนะแบบมือใหม่ทำได้นะครับนะซึ่งวันนี้ผมมีตัวช่วยดีๆนะครับนะเป็นเครื่องยิงเลเซอร์วัดระดับน้ำนะครับนะซึ่งสามารถหาซื้อได้ใน Shopee เลยนะครับ และผมเอาเคล็ดลับการใช้นะเครื่องเลเซอร์วัดระดับน้ำนะครับนะตัวนี้มาปูกระเบื้องห้องน้ำนะครับแบบละเอียดเลยนะครับตามมาดูกันเลยครับ นะ ยิงหาระดับนี่คือระดับที่เท่ากันหมดนะครับนะระดับน้ำเนี่ยมันจะเท่ากันทุกจุด นะแต่ว่าพื้นห้องน้ำเราเนี่ยนะครับเราไม่ต้องการให้มันเท่ากันทุกจุดนะเราต้องการให้เอียงนะครับเอียงลงไปหารูระบายน้ำ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงบ้างนะครับนะ ขั้นตอนแรกเลยนะครับก็คือการยิง นะครับการใช้เลเซอร์ยิงก่อน นะพอเลเซอร์ยิงปั๊บมันจะได้เท่ากันหมดทุกเส้นนะครับทุกตำแหน่งเลยนะครับเสร็จแล้วเอาตลับเมตรนะครับวัดนะวัดปรับระดับลงมานะครับนะเช่นรูที่ใกล้น้ำก็ให้ต่ำหน่อย นะต่ำหน่อยนี่ก็คือวัดจากเส้นที่ขีดนะครับไปจนถึงตัว ตัวที่เราจะวางกระเบื้องนะครับให้มากที่สุดนะเท่าที่จะมากได้นะครับนะแต่ทางนี้เนี่ยเราต้องเว้นระยะของปูนก่อน นะเว้นระยะที่จะปูกับปูกระเบื้องไปนะครับความหนาของกระเบื้องและความหนาของปูนที่จะปูนะในที่นี้เนี่ยผมใช้เป็นปูนเปียกนะครับปูนเปียกเนี่ยเหมาะกับพื้นห้องน้ำที่สุดนะ เอ่อเสร็จแล้วเราเนี่ยเราต้องพรมน้ำก่อนนะพรมน้ำก่อนที่จะเทปูนเปียกลงไปนะครับ ขนาดว่าปูนเปียกเนี่ยผมผสมเปียกๆแล้วนะ มันยังดูดซะแห้งเลยนะครับนะ เพราะฉะนั้นก็ผสมให้แฉะๆนิดนึงนะ แต่ว่าอย่าให้เหลวมากนะครับเหลวมากจะทำงานยากครับนะ เหลวมากเวลาเคาะกระเบื้องมันจะไหล นะ ข้อเสียของการปูใช้แบบปูนเปียกเนี่ยนะครับก็คือมาโอกาสที่กระเบื้องมันจะไม่อยู่กับที่นะมันจะไหลนะครับเขาเรียกกระเบื้องไหลนะนะเป็นไปได้สูงนะครับ
ทุ่งหมูย่างไม่มีเลยนะเว้ย
เพราะฉะนั้นก็ต้องตรวจทานบ่อยๆหน่อยนึงนะครับนะเคาะก็ต้องเผื่อให้มั่นใจเลยนะครับนะ เนี่ยนะครับก็ค่อยๆเติมไปเติมไปนะครับ เราก็เติมปูนไปสังเกตเส้นสองเส้นนะครับผมตีไว้นะเพื่อที่จะให้เป็นร่องกระเบื้องนะครับได้ความสูงตามระดับน้ำที่ที่เราวัดไว้แล้วนะครับเพื่อที่จะให้มันไหลลงรูด้านซ้ายมือนะครับเห็นไหมครับ นะมีรูท่อ พี วี ซี อยู่ นะครับ ก็เอา พยายามให้มันต่ำลงด้านนั้นนะครับนะ มันต้องต่ำลงทุกอันทุกอันทุกอันเลยนะครับ ด้านฝั่งขวามือนะครับ จะสูงที่สุด นะ แล้วก็ไล่ลงมาต่ำลงมาหารูนะครับ เสร็จแล้วด้านฝั่งที่ผมนั่งเนี่ยก็ต้องให้สูงด้วยนะครับนะเพื่อที่จะให้มันไหลรวมไปหาจุดท่อ พี วี ซี นะครับ นะเครื่องมือเครื่องใช้ในในคลิปนี้นะครับ ก็สามารถหาซื้อได้ใน Shopee เลยนะครับนะ เป็นตัววัดระดับน้ำนะครับสำคัญมากเลยนะครับนะ เสร็จแล้วก็กระเบื้องนะครับ ต้องจุ่มน้ำแช่น้ำมาก่อนนะครับนะการปูปูนเปียกเนี่ยนะครับ ต่างจากการปูขุยหนูนิดนึง เพราะขุยหนูเนี่ยเอาแค่น้ำพรมๆก็ใช้ได้แล้วนะครับนะแต่ว่าปูนเปียกเนี่ยนะครับต้องแช่เลยนะแช่ให้มันดูดน้ำให้อิ่มเลยนะครับ นะนะครับนะ แล้วก็เคาะเคาะเคาะไล่ไล่ให้ได้ระดับตามเชือกเลยนะครับ เชือกนี่สำคัญเลยครับ การปูปูนเปียกนะฮะปูห้องน้ำเนี่ยนะครับ ให้ได้ระดับนะ อิงเชือกเป็นหลักเลยนะครับ ที่ตีสองเส้นเพราะว่ามันเป็นแผ่นแรกที่จะปูนะครับ แผ่นแรกนี่เราจะปูไม่ปูริม ไม่ปูริมสุดนะครับ ส่วนมากจะปูแถวที่สองหรือแถวที่สามนะครับ แล้วแต่สะดวกเลยนะฮะ นะครับนั่นนะนี่ครับเคาะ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 นะ ขนาดว่าผสมปูนเปียกแล้วนะครับ เพราะนั้นพื้นปูนมันจะดูดน้ำนะ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับนะถ้ามีปัญหาสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามไว้ได้นะครับนะขอบคุณครับ
ที่อ่อนนุชหรือไม่